อันนี้ส่วนไหนที่มันเสียครับ
ตรงหัวท้ายเครื่องครับมันเป็นเฟียงน็อตไฟวินครับที่มันรูดออกไปครับ
คือมันเสียมันจากตรงไหนครับ
ที่แรกมันเสียตั้งแต่แม่ลาวก็ยังมันยังขับมาได้ครับแล้วมันเสียจริงคือตรงแยกชัยนารายณ์ตรงนี้ที่ตรงแยกเลยที่รถผมเสียผมลากกันมาครับ
มันห่างจากจุดนี้ไปประมาณ
ลากกันมา 2-3 โลเนี่ยครับ
2-3 โล
ครับ
คืออาการมาถึงตรงนี้อาการเป็นยังไง
มาถึงตรงแยกชัยนารายณ์คือมันไปไหนต่อไม่ได้รถสตาร์ทไม่ติดเลยครับ
ก็เลยลากมา
ผมก็เลยลากกันมา ครับ
อ๋อ แล้วลากมาแล้วยังไงเรามาขอจอดแล้ว
ใช่ครับผมจอดผมมาขอจอดตรงนี้ครับมาขอเพราะว่าตอนนั้นฝนมันตกด้วยพี่ฝนมันตกหนักมากแล้วลมมันจะหมดด้วยมันเป็นเบรกทิฟฟี่เนาะลมมันจะหมดผมก็เลยว่าเข้าไปขอจอดตรงเจ้าหน้าที่เขาให้จอดครับ ตอนนั้นนะครับ
อืม
ที่เขาบอกว่าจอดได้เขาก็ให้จอดตรงต้นไม้ใหญ่ครับ ผมก็เลยว่าขอบคุณมากผมก็ไหว้เขาตลอดผมก็บอกเขาตลอดครับ
อ๋อ แล้วยังไงแล้วหลังจากนั้น
หลังจากนั้นประมาณ5 โมง 6 โมงเย็นตอนผมถึงบ้านแล้ว เขามีคนโทรไปบอกว่าน้องหัวหน้าพี่ให้ย้ายรถออกนะเขาไม่ยอมผมก็อธิบายเหตุผลให้ฟังว่าพี่บ้านผมอยู่ไกลนะ70 กิโลจากนี่ไปอ่ะผมจะหารถลากไม่ทันหรอกตอนเนี้ย ผมต้องทำไงเพราะผมเพิ่งมาถึงบ้านอะไรเหมือนกันเพราะบ้านผมไกล พี่ช่วยคุยกับหัวหน้าหน่อยได้ไหม เขาก็เลยคุยให้ประมาณ 2-3 รอบเขาบอกหัวหน้ายังไงหัวหน้าเขาก็ไม่ยอมครับเขาบอกหัวหน้ายังไงหัวหน้าเขาไม่ยอม
อ๋อ เขาบอกไหมว่าหัวหน้าบอกเหตุผลไหมบอกเหตุผลนี้
ผมก็เลย ใช่ครับ ไม่บอกเหตุผลครับบอกให้ย้ายออกอย่างเดียวครับ ผมก็เลยครับไม่เป็นไรครับผมก็เลยเอาเทรลเลอร์อีกคันเนี่ยมาลากออกมาจุดเนี้ยครับพี่ตรงข้ามกันเพราะรถมันไม่มีเบรกไม่มีลมไงถ้าผมลากไปต่อไกลเนี่ยมีสิทธิ์ชนท้ายกันแน่ครับ
อ๋อ อืม ก็ความรู้สึกของเราที่ตอนที่เขาบอกว่า
โอ้ ไม่ ความรู้สึกตอนนั้นนะพี่โหมันไม่ใช่ครับพื้นที่บริการประชาชนนะครับพี่
ไม่ได้จอด
บอกว่ากลัวจะเป็นรถขนยาของพี่ดูสภาพรถขนยามันไม่ใช่อย่างนี้ครับ
อืม แล้วเอ๊ะที่เราไปจอดนี่มันได้ไปกีดขวางรถคันอื่น
ไม่กีดครับพี่ไม่กีดขวางครับตรงนี้จะเป็นที่ดับเพลิงและตรงนี้จะเป็นลานกว้างเลยครับ มันไม่มีที่กีดขวาง
คือเราจอดด้านข้างแล้วเราไม่
ด้านข้างเลยครับ ประมาณนี้พี่ผมโหเมื่อวานมาทั้งคืนเลยครับมาลากออกตรงนี้ แต่ก็ขอบคุณที่ล้างรถ50
ก็
บาทด้วยครับที่ให้ผมจอดตรงนี้ครับ ขอบคุณมากเลยครับ
อืม แล้วนี่เราต้องส่งร้านซ่อม
ใช่ครับต้องแกะไปส่งร้านซ่อมครับวันนี้ถ้าไปไม่ได้ก็เอารถใหญ่มาลากไปอีกทีครับเอารถเทรลเลอร์ที่เขาลากโดยตรงครับเพราะเมื่อวานมันวันอาทิตย์ด้วยครับมันหาไม่ได้อะไรก็หาไม่ได้ครับ
อ๋อ อืม
ร้านซ่อมก็หา <laughs> ไม่ได้เหมือนกัน ครับ
ตรงที่เราไปจอดก็คือตรงที่เห็นเลยเนาะฝั่งตรงข้ามเนาะ
ใช่ครับตรงที่เห็นครับต้นไม้ตรงนั้นเลยครับตรงที่รถสีส้มจอดเลยครับ
ก็ไม่ได้ขวางทาง
ไม่ได้ขวางไม่ได้อะไรเลยครับไม่ได้ขวางรถดับเพลิงอะไรเลยครับแล้วผมก็ขอเขาแล้วว่าถ้าจอดตรงนั้นไม่ได้ขอไปจอดข้างในนั้นได้ไหม เขาก็ไม่ให้จอดครับไม่รู้เหตุผลเขาเหมือนกันเขาให้ย้ายออกอย่างเดียวเลยครับ
เครื่องยนต์จะไม่สามารถสตาร์ทได้เลยเพราะข้อเหวี่ยงมันจะไม่หมุน
อันนี้เป็นอะไรครับ
คือ น็อตไฟวินขาด ซึ่งรถจะไม่สามารถสตาร์ทเครื่องได้ บิดกุญแจสตาร์ทได้ครับแต่ลูกสูบจะไม่หมุนทำงานเลยเพราะข้อเหวี่ยงมันไม่หมุน
น็อตตัวนี้เหรอน็อต
ใช่ครับชุดน็อตตัวที่จับกับเพลาเนี่ยครับกับเพลาข้อเหวี่ยง เนี่ย
คือน็อตมันขาดเลย
ใช่ครับมันขาด
มันจะส่งผลยังไงมัน
ส่งผลคือรถไม่สามารถสตาร์ทเครื่องได้ครับ
อ๋อ
โดยที่
ก็เลยลากกันมา
ใช่ครับสตาร์ทเครื่องก็ไม่ได้ ใส่เกียร์ก็ไม่ได้
ครับผมขออนุญาตนะครับ ผมนายวิจิตร เกื้องบุรีครับนายกเทศมนตรีตำบลท่าสายนะครับ ขออนุญาตชี้แจงเพิ่มเติมในส่วนนี้นะครับ จริงๆแล้วนะครับทางเทศบาลของเราเนี่ยให้ เป้าหมายเราคือการให้บริการพี่น้องประชาชนเราเต็มที่อยู่แล้วนะครับ ทุกเรื่องนะครับเป็นเรื่องของการแพทย์ฉุกเฉินในเรื่องของการบริการทั่วไปบริการสาธารณะ เราให้ เด็ก รับผิดชอบดูแลตรงนี้โดยตลอด นะครับ ทุกเรื่องนะครับ แต่เรื่องเคสที่ เจอในเมื่อวานนี้ก็เป็นเรื่องที่ อาจมีการเข้าใจผิดคลาดเคลื่อนนะครับในการสื่อสาร นะครับ เพราะว่าผมได้เคยวางนโยบายไว้ว่า เทศบาลของเราเนี่ย ให้บริการที่แต่ยกเว้นในเรื่องของการที่จะให้บริการฝากรถ ฝาก ไว้ที่เทศบาล เพราะมันเคยมีปัญหา นะครับ มีปัญหากับเทศบาล ในเรื่องของ รถที่มาฝากไว้มีปัญหาของหายนะครับ แล้วก็มีปัญหาในเรื่องของ การส่งยาเสพติดนะครับ ทีนี้เราได้กำชับ น้องๆของเราว่า ที่จะการที่จะมา ใช้บริการตรงนี้เราไม่ยอมรับนะครับแล้วก็ไม่เปิดบริการด้านให้ฝากรถยกเว้น เรื่องบางเรื่องที่มันไปไม่ได้จริงมีปัญหาจริงๆเราก็เป็นอาทิตย์สามารถจะ ดูแลเป็นเฉพาะรายไปได้ครับแต่น้องๆเมื่อวานนี้มันไม่เข้าใจไม่ตรงกันและสื่อความหมายจากคลาดเคลื่อนทำให้มีปัญหาเกิดขึ้นนะครับไม่ ได้ดูคนว่ามันเป็นเรื่องที่เป็นเรื่องเท็จจริงมากน้อยแค่ไหนนะครับ ครับพี่เรื่องความบางคนขออภัยแต่ต่อไปนี้ผมก็จะได้กำชับทำความเข้าใจกับ เจ้าหน้าที่พนักงานของผมได้ปฏิบัติหน้าที่ให้ถูกต้องนะครับผมทั้ง ผู้รับผิดชอบดูแลนะครับ ถ้าหากมีเกิดขึ้นก็จะต้องพิจารณาเป็นเคสเป็นรายๆไปนะครับแต่ไม่ใช่ว่าปิดขาดเลยไม่ใช่อย่างนั้นนะครับถ้ามีความจำเป็นจริงๆแล้วก็ไปดูแลให้ได้นะครับการในทุกเรื่องนะครับ
มันดราม่าตรงที่ว่าไอ้คำว่าช่วยเหลือ
ครับ
ครับในนี้ว่าเอารถมาขอพึ่งพาอาศัยกลับกลายเป็นว่าคือไม่ให้จอด ก็เลยเกิดเป็นเหตุขึ้นมาใช่ไหม
ใช่ครับ
ครับทีนี้เรื่องของเรื่องก็คือมีคนตำหนิเข้าไปว่า เนี่ยมันทำไมเป็นกู้ภัยน่าจะถอดป้ายออกนะอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้คือความรู้สึกหลายคนที่เขาคิด ทางท่านเนี่ยคือพยายามที่จะ ชี้แจงว่าแก้ไขปัญหาตรงนี้ให้ได้ เร็วๆหรือเปล่า
ครับผมก็จะ แก้ไขให้เร็วที่สุดนะครับให้เด็กเข้าใจตรงกันนะครับเพื่อให้พี่น้องชาวบ้านได้เข้าใจตรงกันว่าไม่ใช่ว่าเราปิดกั้นว่าไม่ การให้บริการประชาชนไม่ใช่นะครับเรายินดีให้บริการทุกด้านนะแต่ว่า บางเรื่องที่มันยังไม่เข้าใจ เป็นเคสเฉพาะรายเฉพาะเรื่องแต่ไปให้จอตลอดผมก็คงทำไม่ได้เหมือนกัน นะครับแต่ว่า มีความจำเป็นจริงๆเราก็จะดูแลให้
ท่านหนักใจไหมฮะ
ไม่หนักใจครับ
กับข่าวที่มันออกไปมีการแชร์โพสต์ต่างๆแล้วเราได้เข้าไปพูดคุยชี้แจงอะไรบ้างหรือเปล่า
ผม
มีเจ้าหน้าที่
เจ้าหน้าที่เขาไปดูแลชี้แจงให้อยู่
เข้าไปขอโทษ ในการบริการแล้วก็เข้าไปชี้แจงเหตุผลความจำเป็นรวมถึงท่านขอโทษนะครับไม่ใช่ว่ายืนกันตาย <laughs> ได้เราไปขอโทษในการบริการที่อาจจะ ไม่ได้รับความสะดวกรวมถึงเข้าไปชี้แจง
จะปรับปรุงแก้ไขก่อนครับ
ครับ จะมีแนวทางในอนาคตเราจะมีแนวทางในการบริการทางจุดนี้หรือเปล่า
ก็ขออนุญาตผมธนกิจทองศรีนะครับปลัดเทศบาลตำบลท่าทรายขออนุญาตนำเรียนคือเราก็ได้รับนโยบายจากทางผู้บริหารก็คือเรื่องพวกนี้นะครับ
เหมือน
คือ นโยบายหลักก็คือการบริการประชาชนเราตามสโลแกนข้างหน้านะครับคือการเชิงรุกบรรเทาทุกข์เมื่อเกิดภัย แต่กรณีนำรถมาจอดไว้อย่างนี้นะครับถ้าเป็นรับฝากนี่คงเหมือนเดิมไม่รับฝากแต่ถ้าเป็นกรณีนะครับเหตุอุบัติเหตุหรือรถเสียรถอะไรพวกนี้นะครับก็ยินดีแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ผู้เอารถมาฝากหรือมาจอดก็ต้องอาจจะต้องมี ลงนามในเอกสารยินยอมว่าไม่มีสิ่งผิดกฎหมายในรถรวมถึงนะครับหากเกิดความเสียหายขึ้นมาในรถอะไรต่างๆก็จะไม่ติดใจในเรื่องทั้งทางแพ่งทางอาญากับทางเทศบาลนะครับให้ลงนามไว้นะครับเพื่อป้องกัน กันทั้งฝ่ายเราด้วยฝ่ายผู้มาฝากด้วยเพื่อความ
แล้วก็ฝ่ายมาฝากด้วย
ไม่ให้มันเกิดกรณีพิพาทในอนาคตประมาณนี้แนวทางคงเป็นแบบนี้ในส่วนเจ้าที่ต้องขอประทานอภัยจริงๆเพราะว่า อาจจะเข้มไปหน่อยเราก็จะได้ กำชับเจ้าที่ตักเตือนในส่วนที่ อาจจะเข้มไปหน่อยว่ากรณีอย่างนี้เป็นต้องเป็นดูเป็นกรณีกรณีไปนะครับ
เงื่อนไขมันจะ